สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว Pod นะครับ HDR Pod 2.0 นะครับ Line 6 นะครับผมตัวนี้เป็นโลโก้ใหญ่นะครับ แล้วก็ Made in Malaysia นะครับ ตัวนี้ Malaysia คือเสียงดีมากนะครับ บอกเลยว่า Malaysia คือเสียงดีที่สุดเลยนะครับ ในบรรดาแบบในบรรดารุ่น Pod สีแดงนะครับผม Malaysia คือจบนะครับผมตัวจบเลยนะครับผมเสียงดีมากๆนะครับ ก็อันนี้มารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับ ชื่อพี่ธนกรนะครับ หรือพี่หนึ่งนะครับ เป็นของพี่หนึ่งนะครับธนกรนะครับที่ซื้อตัวนี้ตัวเจ้าตัวนี้ไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขอยืมลูกค้ามารีวิวนะครับ เพื่อลง YouTube นะครับผม ตัวนี้นะครับหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยมันจะเป็นหัวแอมนะครับ หน้าที่ของมันคือทำเป็นหน้าที่เป็นหัวแอมที่มีเอฟเฟกต์ในตัวเรียกงี้ดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือน multi effect ที่เป็นเอฟเฟกต์ multi effect ทั่วไป ซึ่งที่จะมี chain มีคอมเพรสเซอร์มีอะไรก็ว่าไปอันนี้จะเป็นหน้าที่คือหัวแอมอย่างเดียวเลยครับเอฟเฟกต์บางชนิดอาจจะไม่มีนะครับ หรือว่าบางชนิดอาจจะมีขึ้นมาก็ได้นะครับ ผสมกันมานะครับผมเนี่ยก็เอาที่จำเป็นต้องใช้ในเพลงทั่วไปนะกันนะครับผมโอเคเพราะยังไงก็คุ้มครับเจ้าตัวนี้ยังไงอย่างนี้คือตอนนี้ศิลปินหลาย ๆ ท่านก็ยังใช้อยู่นะครับ ยังใช้ในการทำเพลง อย่างเช่น ขออ้างอิงถึงพี่ป๊อปเดอะซันนะครับสมัยก่อนพี่ป๊อปเดอะซันเคยใช้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็จะมีหลาย ๆ ท่านที่ยังใช้อยู่นะครับ มือกีตาร์ที่เล่นกับวงดนตรีต่าง ๆ ก็ยังใช้อยู่เพราะว่ามันเสียงดีจริงครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองอันดับแรกผมจะปรับทุกอย่างเนี่ย ไว้กลางหมดเลยนะครับเบสกลาง middle กลาง channel volume ปรับไว้กลางก่อนเดี๋ยวเรามาเล่นกัน อันนี้เป็นทเวิร์กนะครับผม ก็หลาย ๆ อย่างนะครับอันนี้ก็เป็น gain ปกติครับ drive นะครับผมอันนี้คือเป็นoutput level นะครับผมสมมุติว่าเราเล่นอยู่ตอนนี้เราอยู่แบงค์1นะครับ มันจะมีทั้งหมด 10 แบงค์นะครับ1อ่ะพุทธหนึ่งนะครับ ก็คือกดไปนะครับ1 2 3 A B C 1ก็จะมี A B C นะครับเนี่ย ถ้ามี footswitch ก็จะจบครับ ต่อ footswitch เลยครับ1ก็จะมี A B 1 C 1 D ประมาณนี้กดอีกทีก็จะเป็น 2 เลยครับ 2 A นะครับไปเรื่อยครับผม ประมาณนี้เลยง่ายๆเลยเรามาดูกันที่ 1 แล้วกัน มันจะมีทั้งหมด 10 เนาะไม่ต้องอธิบายเนาะตรงนี้ง่ายนะครับ ก็กดขึ้นลงตามปกติ สำหรับคนที่มี footswitch ก็ง่ายอยู่นะครับผม โอเค เพราะฉะนั้น 1A ตัวนี้เสียงเขาตั้งอะไรมา เราไม่รู้นะครับผมผ่านโรงงานตั้งอะไรมา เดี๋ยวเรามาตั้งกันนะครับสักสองเสียงนะครับ เสียง clean กับเสียงแตกเนาะง่ายๆเลย อันดับแรกนะครับ clean ครั้งแตกแล้วกันเนาะ แล้วลองดูว่าลูกเล่นมันทำอะไรได้บ้าง โอเค นี่เป็นเสียงโรงงานเขาตั้งมานะครับไม่ต้องสนใจนะครับผม อันดับแรกนี้ก็เป็น output level นะครับ ปกติเลยนะครับ master volume นั่นเองครับ ทีนี้ผมจะเลื่อนมาเริ่มแบบตามมาตรฐานเลยแล้วกัน เลื่อนมาที่ pop clean ก่อนเลือกที่เนี่ยอันล่างสุดก่อนนะครับผม อันนี้ผมปิดไว้นะครับ เลือกอันนี้คือเอฟเฟกเราเลือกไว้ตรง bypass ก่อนนะครับคำว่า bypass ก็คือปิดนะครับเนี่ยครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผมสักนิดเดียว เป็นแห้งๆเลยครับ เราเปิดตอนนี้เราเปิดหัวแอมเป็น tube preamp อยู่นะครับผม tube preamp ก็คือเสียง clean นั่นเองเอ้ยเสียง overdrive อ่อนๆนะครับ เหมือนเขาเรียกอะไรก้อนเขียวอะ โอ้โห แค่เปิดแค่นี้ก็เสียงดีแล้วฮะโดยที่ไม่ได้ปรับอะไรเลยครับผมทุกอย่างกลางหมดนะครับโอเคต่อกันเลยนะครับผม เป็น pop clean นะครับก็จะเป็นเสียง โอ้โหก็หวานๆเนาะเสียง clean นะครับต่อไป pop crunch โอ้ pop crunch เป็นล็อกเลย ประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับเป็น pop drive นะครับ ผมจะเล่นคร่าวๆแล้วกันเนาะไม่อาจจะขอไม่เล่นเยอะนะครับเพราะว่ามันจะ ไปเร็วเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับต่อไปเป็น pop layer ก็แต่ละอันก็แตกต่างกันไปนะครับผมอันนี้เป็น small switch นะครับก็ไม่ได้เป็นจำลองพวกFender นะ เหมือน Fender ตู้เล็กๆอ่ะ ต่อไปครับพวก Twin Blue นะครับ <coughs> เป็น พวก Fender แล้วครับ อันนี้เป็นก็ไปเรื่อยนะครับเป็นดิสคลาส A บิสบู ก็ได้เป็นพวก Marshall โอ้อันนี้จำลอง Marshall ได้ดีมากเหมือน Marshall เป๊ะเลยนะครับเสียงผมฟัง อันนี้ครับ Marshall เลย ต่อไปเป็น Blitz Classic Blitz High Gain นะครับตอนนี้เสียงแตกแล้วนะ โอ้เสียงดีนะครับต่อไปเป็นลิฟฟิกนะครับตัวนี้นะครับก็อันนี้คือผมชอบนะ เล็กอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับต่อไปเป็น Modern High Gain โอเคเลยนะครับผม อันนี้ต่อไปก็เป็น Fuzz Box นะครับ โห ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่หัวแอมหัวแรกนะครับ อย่าลืมครับตัวนี้นะครับ เคล็ดลับของมันคือกดปุ่มโฮนะครับ เดี๋ยวมาเลือกตรงนี้ก่อนดีกว่ามา tube amp นะครับ tube preamp นะครับ ลองฟังเสียงนะครับ tube preamp นะครับ เสียงนี้นะครับ ฟังดีให้ดีนะครับ ถ้าผมกดปุ่มนี้นะครับ เสียงจะอีกเป็นซ่อนอยู่อีกหัวแอมหนึ่งเลยนะฮะ อย่างเช่น ผมกดไป tube preamp อีกรอบนะ ฟังเสียงนะครับ นี่ครับ tube preamp นะครับ tube preamp เวอร์ชันกดปุ่มโฮ กดปุ่มโฮค้างนะครับ แล้วหมุนมา tube preamp อีกรอบนะฮะ มันจะเป็นเสียงนี้นะครับ ถ้าเราไป tube preamp โดยที่ไม่กด โฮจะเป็นเสียงนี้ครับ ก็เป็น tube preamp ถ้าเรากดปุ่มโฮมาอีกรอบก็จะเป็นเสียงนี้ครับ ก็จะเป็นเสียงหัวแอมอีกประเภทหนึ่งนะฮะ ซึ่งรายละเอียดเราจะอยู่ตามเว็บไซต์ของ Line 6 นะครับผม ต้องไปดูเองนะครับ ผมจะจำลองอีกอันหนึ่งแล้วกันคร่าวๆนะ ไปเป็น นี่แล้วกัน เป็น Pop Crunch นะครับ ฟังเสียงแรกนะครับ เสียงนี้นะครับ ผมกดโฮนะครับ กดโฮ แล้วก็ไป Pop Crunch อีกรอบนะครับ ปึ๊บ นะครับผม ฟังนะครับ นะครับ คนละเสียงนะครับ Pop Crunch แบบไม่กดปุ่มโฮครับ Pop Crunch กดปุ่มโฮครับ เนี่ยครับ แค่นี้ก็แตกต่างกันชัดเจนครับ จะมีเสียงพวกอันนี้ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ที่ผมชอบเป็นเสียงแตกนะ กดปุ่มโฮนะครับ อีกรอบ เมื่อกี้เสียงเมื่อกี้นะครับจำได้ไหมครับ นี่ครับโฮขึ้นมาเลย ถ้ากดแบบไม่มีปุ่มโฮ ลิฟเล็กฟิก ประมาณนี้เลยนะครับผมเสียงของเจ้าหัวแอมนะครับ ก็จะมีซ่อนอยู่ทุกอันบนนี้เลยนะครับอ่ะโอเคแล้วก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะเราจะไม่ลงลึกมากนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยหมดนี่ก็16อันนะครับ แล้วบวกไปอีก16ก็จะเป็น32หัวนะครับ เลือกเอาเลยครับ เล่นกันให้เพลินไปเลยนะครับ โอเค ยังไม่หมดนะครับ ต่อนะครับ ต่อทีนี้เราเลือกหัวนะครับ อ่ะเราต้องเล่นเสียง clean เราเล่นเสียง clean แล้วกัน ยังไม่หมดนะครับ อันนี้คือเรื่องของหัวแอมเมื่อกี้เราจบไปแล้วนะครับ หัวแอมตามนี้ 16 กดโฮซ่อนข้างในอีก 16 นะครับผม มี cab 10มี cab อีกครับ จำลอง cab ถามว่าจำลอง cab อยู่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ผมเอาไปเสียง clean ก่อนนะ จะได้ฟังง่ายๆนะ อ่ะ ถ้าผมกดโฮมาที่อันเดิมบายพาสนะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วครับ เมื่อกี้ก็อยู่บายพาสนะครับ แต่เป็นเสียงหนึ่งนะครับ อ่ะ ผมจะลองไปบายพาสแบบไม่กดปุ่มโฮนะครับ ฟังนะครับ เดี๋ยวขอไปครับ อ๋อ ขอไปครับ หัวแอมมันเลือกเลยนะ โอเค แล้วต่อนะครับ ต่อไปที่ หัวแอม ในช่องคอมเพรสเซอร์นะครับ เป็นเสียงอะไร อันนี้อย่าไปมองตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นปรับหัวแอมนะครับ เอ้ย ขอไปครับ ปรับตู้แอมนะครับ เราอย่าไปมองตรงนี้นะครับ ตัวอักษรตรงนี้ไม่มีผลนะครับ เรากำลังปรับตู้อยู่นะครับ อย่างเช่น ตู้4คูณ12 1คูณ10 2คูณ12 อะไรก็ว่ากันไปเนาะ งั้น ไปต่อครับ ต้องกดนะครับ ต้องกดแท็บค้างนะครับ กดปุ่มนี้ค้างนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ต่อไปต่อนะครับ ที่ช่อง Tremolo เป็นเสียงอะไร โอ้ ก็เสียงดีนะครับ กดต่อครับ นี่ดู เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราชอบใจก็คือกด save จบแค่นั้นเองครับผม อันนี้คือการปรับหัวแอม32 หัวแอมซ้อนอยู่ในนี้ทั้งเสียง clean และเสียงแตกถูกไหมครับ จบ อันนี้จบนะครับ ต่อมาด้านนี้ก็คือถ้าเรากดปุ่มค้างมันจะเป็นเรื่องของ cabinet นะครับหรือจำลองตู้แอมนั่นแหละครับ ที่เขาเรียกว่าตู้แอม cabinet ก็คือ มีหัวก็ต้องมีตู้ถูกไหมฮะ ตู้แอมก็คือจะมีหน้าที่คือขับเสียงออกมานะครับ จะเป็น4คูณ12 1คูณ10 อะไรก็ว่ากันไปเพียบเลย อยู่ในนี้ทั้งหมด 16 อัน น่าจะประมาณ 10 กว่าอันนะตรงนี้นะ ตามนี้เนาะ โอเค นี่ก็ แค่นั้นเลยครับ ง่ายๆครับ ทีนี้ผมกลับมาเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นเสียงของเจ้าตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะเราไม่ได้กดอะไรนะ ต่อไปนะครับ ผมมาเลือกที่เอฟเฟกต์กันบ้าง บายพาสไม่มีเอฟเฟกต์ ใส่ reverb ซะหน่อยนะครับ ตอนนี้ปิด reverb ไว้ก่อนนะ เปิด นี่ครับ เปิด reverb มาละ ลองดูนะ นี่ครับ ชัดเจนขึ้นนะ โอเค มี reverb แล้ว มี reverb ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค นะ โอเค เลือกไปที่คอมเพรสเซอร์ครับ เป็นเสียงแบบนี้ ข้อมันเลือกได้แค่อย่างละหนึ่งนะครับ ต้องทำใจด้วยนะครับ ถ้าเราเลือกคอมเพรสเซอร์ก็คือคอมเพรสเซอร์นะ ต่อ tremolo ครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์ tweak ก็คือเอฟเฟกต์ tweak ขออภัยครับ เอฟเฟกต์ tweak ก็คือประมาณว่าเป็นค่าของเอฟเฟกต์นั่นเองครับ สมมุติผมปรับ เห็นไหมครับ tremolo มันแกว่งช้า ผมปรับเยอะขึ้น ลองดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นคอรัสหนึ่งครับผม โห คอรัสก็หวานนะ นี่ก็ปรับได้หวานๆเลย โห คอรัสหวานเจี๊ยบ คอรัสสอง โห หวานอีก flanger rotary flanger สอง โรตารี่นะครับ เป็น delay แล้วครับเนี่ย โอเคนะครับ ต่อไป delay ผสมคอมเพรสเซอร์ นี่ผมชอบนะ แล้วก็ผสม tremolo delay ผสมคอรัส โอ้โห เพียบเลยนะครับ เพียบเลย ลองปรับกันเอา นี่เสียงอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอเค โอเคนะครับผม อันนี้เป็นของยืมของลูกค้ามานะครับ ของพี่หนึ่งธนกรนะครับ ข้างบนก็ปกตินะครับ drive นะ ปกติเลยนะครับ ปรับได้เยอะก็ดังขึ้นนะ ปกติ เบสนะครับ ปกติเลยนะครับ อันนี้เป็นเสียงกลางนะครับ นี่เป็นแหลม อันนี้เป็นเลือกแต่ละ channel นะครับ อย่างเช่น 1A เราจะให้ดังประมาณนี้ 1B อยากจะให้ดังมากกว่าก็ปรับตรงนี้แล้วก็ save นะครับผมปกติเลยนะเหมือนโอเค โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมเวลาเล่นทุกครั้งนะครับ ปิดนะครับปิด volume นี้มาเลยสุดเลยนะครับ แล้วก็ปิด เปรียบเสมือนมันเป็นหัวแอมป์ตู้นึงเลยนะครับ พยายามต้องปิดนะครับ volume นะครับ หรือว่าปรับเปิดไว้นิดนึงนะครับ แค่นิดพอนะครับ งานปกติทุกอย่างนะครับผมตอนนี้หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเทียบนะครับ แต่เป็นของเกรดดีกว่านะครับหม้อแปลงเทียบแต่ว่า มิลลิแอมป์เขาเยอะกว่าของเดิมเนาะก็ต้องเข้าใจนะครับ มันก็ออกดีกว่าของเดิมนะครับโอเค อันนี้เป็นของลูกค้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ ถ้าใครถูกใจหรือยังไงก็ สงสัยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้คือมี2ลายนะครับ ลืมแจ้งนะครับ จะมีลายออกแอมถ้าจะเขียนอยู่นะครับ to amp นะครับ อย่างเช่นผมเอาออกแอมนะครับ ก็เลือก to amp นะ ถ้าเลือกอัดคอมก็คือมีแคปซิมก็เลือกไปตรงนี้นะครับ เสียงก็จะนวลๆขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับสายยิงสดนะครับ ประมาณนี้โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับพี่หนึ่งธนกรนะครับที่ให้ยืมมารีวิวลง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ